มาเบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งงัวพี่น้อง นายฮ้อยเพิ่นมาซื้องัว บัดนี้งัวมันมีปัญหาพี่น้องเบิ่ง
มันเกี่ยวกับนมมันครับนมมันโสด
อ๋อเห็นนมมันหยอด
ครับ โอ้ นมมันโสดลง โสดลง เมื่อโสดลงแล้ว ลูกมันก็กินนมบ่ได้ จังซี่ มันมีปัญหา มันก็เลยแป้ง
โสดนี่หมายความว่าในนมมันหย่อนลงหลาย
หย่อนลงครับ
ลูกมันสูง
เออ ลูกมันสูง มันก็เลยเด้อบ่ได้
ก็เลยกินหัวนมดูดนมบ่ได้
เออ หัวนมก็เลยเสีย
นมก็เลยสิเป็นแป้ง เป็นอักเสบบ่
ครับ เป็นแป้งครับ หัวนมก็เลยลูกตัน มันก็เลยตัน
ตันบ่นี่
เออ เคยได้ตันครับ
ตอนนี้ตัวนี้นมที่เห็นไข่ๆนี่คือแข็ง
แข็งครับ
แข็งเป็นแป้งเลย
ครับ แข็งเป็นแป้งเลย
อักเสบ
แกนแป๊กเลยล่ะครับ
หรือว่านมอักเสบบ่ คือ
ครับ
ภาษา
เออ ครับ
ภาษาเอิ้นอักเสบบ่
มันตันคือมันอักเสบละ
แล้ว
มันบ่โป่ง น้ำนมมันบ่ออก
โอ้ บ่ออกเลยบ่
ครับ มันบ่ออกครับ
หัวมันตันเลยบ่นี่
ครับ มันตันครับ
โอ้ เราสิเฮ็ดจังได๋ต่อบัดนี้
เฮ็ดจังได๋ก็ต้องให้ปล่อยมันไว้จังซี่
<laughs> ให้ฮ้อยปล่อย
เออ ปล่อยมันไว้จังซี่เรื่อยๆ เฮาก็กินว่าเอาแม่มันกินอาหาร
อ๋อ
อ้วนก็คือขายเนื้อ
แล้วนมมันจะแก้ได้
มันก็แก้บ่ได้หรอกครับ
อ๋อ แก้บ่ได้เลย
มันมีปัญหาแล้วครับ มันมีปัญหาแล้ว
โอ้ มันมีปัญหาแล้ว
อันคือเฮาบ่ได้รีดแต่แรก คันเฮารีดแต่แรกมันก็บ่มีปัญหา
นั่นคือปัญหานี่ บัดนี้ผู้เลี้ยงงัวเฮ็ดจังได๋สิแก้ปัญหานี้ได้ เอาเว้าสู่
ฮะ
ผู้เลี้ยงงัวแก้ปัญหาแนวใด
ผู้เลี้ยงงัว
ถ้าเกิดเจอปัญหาแนวนี้
ตกออกมาลูกกินนมบ่ได้ เฮาพยายามเอาหมอเข้ามาเฮ็ดก่อนเทื่อแรก ต้องมารีดครับ
รีดบ่
เออ รีดหัวนม
อย่างกี่ไร่ต้องหนึ่งกินบ่ได้ ต้องรีด ครับ บีบนมออก
ครับ
อ๋อ มันเป็นจังซี่ ว่าคันปล่อยไว้มันไข่ ไข่
เออ คือนมมันก็
เรียบร้อย
น้ำนมมันก็ มันหัวนมมันตัน ว่าง่ายๆ ซะ
ตัน โอ้ นี่ล่ะสงสารงัวเนี่ยครับ คนเลี้ยงงัว
มันบ่ออกหรอกครับ มันก็เป็นแกน มันก็เป็นแป้ง มันเป็นน้ำนมล่ะครับ นี่ทั้งนี้ มันก็เลยแกนเป็นแป้ง แกนเลยครับ แป๊กเลย
ครับ ครับ สงสารงัวครับ เพิ่นก็เลยซื้อไปขุนต่อ
ไปขุนต่อ ไปขุนครับ บ่ได้ไปขาย ไปขุน
ตอนนี้ลูกก็กินนมบ่ได้เลย
ครับ กินนมบ่ได้ครับ
โอ้โห เป็นนมเสีย
เพราะว่าหัวนมมันหย่อนลง
โอ้โห
เพราะลูกมันสูงกว่า
แต่ดูดก็บ่ได้บ่ตัวนี้
ครับ ดูดบ่ได้ครับ มันตันแล้ว
โอ้ ตันแล้ว โอเค โอเค อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายนายฮ้อยเพิ่นให้ความรู้เด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็เบิ่งเอาเด้อ เนี่ย อย่าให้มีปัญหา
ถ้ามีปัญหาเอิ้นหมอ ถ้าเอิ้นหมอเขามาเบิ่ง
ครับ ครับ ถ้ามีปัญหาจะเอิ้นหมอมาเบิ่ง เพิ่นจะได้รีด จะได้เอานมลงนมออก บ่ให้นมตัน นมอักเสบ
จังซี่มันสิแก้ไขบ่ทัน
ครับ เสียดายงัวครับ
มันก็เลยเสียงัวไปเลยนะ
ครับ ครับ ออกลูกเพิ่งได้เดือนเดียวครับนี่ เพิ่นขายแม่ ลูกเพิ่นยังเอาไว้อยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ